กลัวสินเชื่อโทรหาคนรอบข้าง ดูคลิปนี้เลย เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นรู้หรอกนะครับว่าเราไปกู้เงินมาเนี่ยเพราะถ้าเกิดสินเชื่อโทรหาคนรอบตัวเนี่ยหรือคนหาคนในครอบครัวเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือผมเนี่ยกู้หลายที่มากเลยนะ กู้มาเกือบ 20 ที่แล้วอะมีกู้ซ้ำด้วยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมกู้อะไรขนาดนั้นวะ คือผมทำคลิปกู้เงินนะครับนะ ก็คือทำคลิปสอนการกู้เงินก็เลยกู้เยอะ โอเคปะแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวด้วย <laughs> เรื่องส่วนตัวนี่ไม่ต้องถามนะครับนะ ทุกคนมีเรื่องส่วนตัวทั้งนั้น เอาว่าเข้าเรื่องแล้วกันนะ ไม่มีสินเชื่อที่ผมกู้ตัวไหนโทรหาคนรอบตัวผมเลยนะครับ คนในครอบครัวผมไม่มีใครโทรมาหาเลยนะครับนะ ไม่มีสักคนเดียว แต่มีคนมาด่าผมนะครับนะว่าทำไมมีคนโทรไปหาภายในมีพนักงานโทรไปหาพ่อแม่พี่น้องเขาด้วยเขาอายมากนะ ก็ แค่นี้แล้วกันนะคือคำด่ามันเยอะมากเลยนะครับ เยอะแบบว่าไม่รู้แบบมันโมโหอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า โอเคเข้าใจบางคนก็ อ่อนไหวพวกนี้นะครับนะ ไม่เป็นไร ผมก็เลยโทรหาสินเชื่อที่เคยคุยกันแบบก็ยอมรับว่ารีวิวอะแหละก็เคยคุยกันนะ 2-3 เจ้านะครับ คุยกันว่าเอ้ยตอนสมัครสินเชื่อเนี่ย มีโทรหาคนอื่นบ้างไหม เขาก็บอกนะครับว่ามันก็อาจจะพอมีบ้างนะ แต่ปกติเขาก็เลือกที่จะไม่โทรไปหาหรอก แต่ก็เคสอย่างเช่นแบบชื่อมันแปลกคนละนามสกุลอย่างเงี้ย หรือว่าไม่แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ ก็เลยต้องลองโทรหาบุคคลอ้างอิงดูนะครับ หมายถึงว่าแบบโทรหาบุคคลอ้างอิงเพราะว่าชื่อของบุคคลอ้างอิงเนี่ยมันแปลกไง เพราะเวลาเราใส่บุคคลอ้างอิงเนี่ยก็จะใส่แค่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็ความสัมพันธ์ใช่ไหมอย่างเช่นเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วเราใส่ความสัมพันธ์ว่าเป็นบิดา และคนที่เป็นบิดาเนี่ยคนละนามสกุลกับเราอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ๊ะ ครอบครัวเดียวกันทำไมคนละนามสกุลอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นผู้หญิงกู้แล้วใส่บิดาแล้วบอกคนละนามสกุลอาจจะพอว่าอาจจะแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เรื่องหนึ่งนะโอเคป่ะหรือว่าแบบใส่ชื่อแล้วมันดูแล้วมันอ่านไม่ออกอ่ะ เขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อคนจริงหรือเปล่าเงี้ยมันก็ต้องโทรไปถามไง แต่อย่างเราใส่ชื่อตามปกติมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับ ก็คือไปสมัครกับมิจฉาชีพเขาเลยเอาข้อมูลเนี่ยที่เราใส่ไปเนี่ยไปหลอกคนอื่นอีกทีนึงนะครับ ว่าเราไปกู้เงินเขาแล้วไม่คืนประมาณเนี้ยเพื่อให้เขาอะโอนเงินให้อีกทีนึงนึกออกปะมิจฉาชีพแม่งเอาหมดเลยอะประมาณนั้นอะอันนั้นก็เร็วเกินนะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ คือเวลาคุณสมัครเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดปกติจริงๆเนี่ยก็ไม่น่ามีใครโทรมาหาคุณนะครับนะสินเชื่อเลิกได้เขาก็ไม่อยากจะโทรหาคุณเท่าไหร่หรอกโอเคปะ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ คือเมื่อคุณสมัครผ่านแล้วนะครับ เขาจะโทรหาคนอื่นหรือคนอ้างอิงเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณไม่จ่ายหนี้ค้างหนี้โทรหาคุณก็ไม่ติดนะครับ อันเนี้ยเขามีสิทธิ์โทรหาคนอื่นนะครับนะ คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาไงเราไปละเมิดเราไม่จ่ายหนี้เขาเลยโทรหาเราตามสิทธิทวงหนี้ของเขาตามกฎหมายนะครับ และทีเนี้ยพอเราไม่รับเขาทำไงอ่ะเขาก็ต้องโทรหาคนอื่นที่ติดต่อได้ไงถูกปะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาโทรหาคนอื่นทวงหนี้คนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรับสายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโทรหาคนอื่นนะ ก็เอาเป็นว่านะครับสินเชื่อเนี่ยปกติโดยทั่วไปแล้วเขาจะไม่โทรหาคนรอบข้างนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นใด ๆ เลยนะ นอกจากว่าเราไปใส่ชื่อใครก็ไม่รู้หรือชื่อแปลกๆเงี้ยเออชื่อแปลกๆคือเข้าใจนะ บางคนชื่อแปลกๆอะอย่างเช่นอะไร คิดจะพักคิดถึงคิดแคทอย่างเงี้ยสมมตินะเอออย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยมันชื่อคนเหรอ <laughs> อันเนี้ย แล้วก็กรณีว่าเราเนี่ยไม่จ่ายหนี้แล้วก็ไม่รับสายเนี่ยเขาก็ต้องโทรหาคนอื่นนะครับนะเพราะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ของเขาเขาต้องทำตรงนี้เขาทำตามหน้าที่แหละเออประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็นว่าใครที่จะสมัครสินเชื่อแล้วกลัวเขาทวงหนี้จริงๆนะครับ ก็มีคำหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะ อย่างแรกนะครับ คือเวลาคุณสมัครนะครับ สมัครกับธนาคารที่คุณเดินบัญชีอยู่แล้วจะดีกว่า เออ อย่างเช่นคุณใช้บัญชีของธนาคารเนี้ยเป็นหลักเนี้ยคุณก็สมัครธนาคารนั้น มันก็ช่วยเขาอะคิดว่าเออมันก็จะช่วยเขาเนี่ยไม่ต้องแบบไปดูรายละเอียดขนาดนั้นมากก็ได้นะครับ อันที่สองเวลาใส่ชื่อเนี่ย ชื่อพ่อแม่ ชื่อสามีภรรยาอย่างเงี้ยมันก็ควรจะนามสกุลเดียวกันมั้งมั้งนะเออเอามังแล้วกันนะแล้วแต่คนนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเขาก็ไม่น่าจะโทรหาคุณแล้วนะ ส่วนที่เหลือคือก็จ่ายให้ตรงเวลานะครับ ถ้าเกิดคุณจ่ายไม่ไหวจริงๆเขาโทรมาหาคุณคุณก็รับสายก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับนะ แต่ก็พยายามหน่อยกันนะ ส่วนใครที่สนใจเงินกู้นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ All Loan เพื่อสมัครสินเชื่อได้เลยนะครับนะก็จะมีสินเชื่อมากมายหลายประเภทให้คุณดูนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดนะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยเพื่อลดดอกเบี้ยภาระบ้าน เพื่อลดดอกเบี้ยบ้านหรือลดภาระหนี้บ้านนะครับผมแนะนำเลยนะครับรีฟินช่วยคุณฟรีนะครับไม่เสียเงินไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสินเชื่อทุกตัวไม่มีการโอนเงินก่อน ไม่มีการจ่ายเงินก่อน และไม่มีการข่มขู่นะครับนะ ถ้าเจอทั้งหมดเนี้ย มิจฉาชีพโอเคปะเออ ก็ประมาณนี้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย